ข้อห่วงใยของสพฐนะครับ ก็แจ้งไปถึงโรงเรียนว่า สถานศึกษาเนี่ยควรกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการรับวิธีการคัดเลือกนักเรียนนะครับ ที่มีเงื่อนไขพิเศษในอย่างชัดเจน มีขอบเขตในการพิจารณาที่สามารถตรวจสอบได้นะครับ ไม่เป็นการใช้ดุลพินิจอย่างกว้างขวางก็คือ หลักเกณฑ์ในการจะออกต้องประกาศล่วงหน้านะครับ ก่อนที่จะรับนักเรียน ไม่ใช่ว่ารับนักเรียนแล้วยังมีนักเรียนตกค้างเนี่ยมาประกาศในภายหลังเนี่ยมันถือว่าเราใช้ดุลพินิจไม่ถูก ใช้หลักเกณฑ์ไม่ถูกนะครับ เราต้องประกาศหลักเกณฑ์ชัดเจนลงไปว่าเงื่อนไขพิเศษคืออะไรบ้าง ประกาศล่วงหน้านะครับ ให้ผู้ปกครองให้กับเด็กหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะปวชให้เขาเห็นด้วยว่าเรากำหนดเงื่อนไขพิเศษคืออะไรบ้าง 1 2 3 4 5 ตามนี้นะครับ เราพิจารณาตามนี้ประเด็นที่ 1 จะพิจารณาลำดับที่ 1 ถ้าพี่1ไม่มีเอาพิจารณาที่2มาพิจารณาลำดับที่2ไม่มีเอาลำดับที่3มาพิจารณา อย่างเนี้ยก็คือทำหลักเกณฑ์วิธีการให้ชัดเจนนะครับ ให้ชัดเจนอย่ามีข้อกังหาหรือว่าจะมีข้อ สงสัยในการปฏิบัตินะครับ ท่านต้องออกเองทำเองนะครับทำให้มันชัดเจนนะครับ 2คือประกาศหลักเกณฑ์วิธีการรับวิธีการคัดเลือกและขอบเขตในการพิจารณาตามข้อ1เนี่ยก่อนการพิจารณาผู้ปกครองเนี่ยนักเรียนอย่างที่ผมได้นำเรียนในครั้งแรกนะครับ แล้วก็ประกาศรายชื่อนักเรียนที่รับการพิจารณาตามเงื่อนไขพิเศษให้สาธารณชนทราบนะครับ โดยประกาศรายชื่อนักเรียนพร้อมเงื่อนไขที่รับการคัดเลือกด้วยนะครับทั้งนี้นะกรณีเงื่อนไขพิเศษของนักเรียนที่เป็นผู้ยากไร้ด้อยโอกาสเนี่ยให้ประกาศเฉพาะเลขประจำตัวผู้รับการคัดเลือกนะครับ โดยให้มีการจัดทำหลักฐานข้อมูลนะครับ รายละเอียดที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งเป็นความลับหากมีการตรวจสอบจากสำนักงานของปปชนะครับ ก็ต้องให้ชัดเจนเพราะว่าคือมันเป็นเรื่องอ่อนไหวนะครับ ในเรื่องเรียกว่าเด็กด้อยโอกาสนะครับ เด็กด้อยโอกาส เด็กยากไร้เนี่ยผู้ยากไร้เนี่ยนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่า เรามองอีกมุมหนึ่งก็เหมือนว่าเพื่อนก็จะไปบูลลี่กันว่าเอ้ยแกเข้ามาตามโควต้านี่เป็นผู้ยากไร้เป็นผู้ด้อยโอกาสนะ อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องปกปิดนะครับให้ดีนะครับ ประกาศก็คือเอาเฉพาะเลขประจำตัวอย่าไปประกาศรายชื่อประกาศโน่นนี่นั่นต่างๆนะครับ ใครได้ก็คือตามนั้น อย่าให้เขารู้ว่าใครได้เงื่อนไขตรงนี้ว่าเป็นผู้ยากไร้และโอกาสนะครับ ตรงนี้คือมันเป็นเซนซิทีฟในเรื่องการอยู่ร่วมกันนะตรงนี้ต้องฝากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตโดยเฉพาะนะครับผู้บริหารโรงเรียนนะครับ ในฐานะที่เป็นผู้จัดทำเรื่องนี้นะท่านต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องฝากนะ